สำหรับคริสตจักรที่จะพาไปทัวร์ในวันนี้นะครับคริสตจักรนั้นก็คือคริสตจักรที่เมืองธิยาทิรา นะครับคริสตจักรที่เมืองธิยาทิรา เรามาดูเมืองธิยาทิรากันนะครับ เมืองธิยาทิราเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในอาณาจักร โบราณนะอยู่มาหลายอาณาจักรนะครับในอาณาจักรสมัยอาณาจักรลิเดีย ก็อยู่มาแล้วสมัยอาณาจักรกรีกนะยุค เฮเลนิสติกนะครับอยู่มาแล้ว สมัยอาณาจักรโรมันอยู่มาแล้วนะครับ แล้วก็สมัยของอาณาจักรออตโตมันด้วย นะครับก็อยู่มาแล้ว นะเรามาดูเมืองนี้ด้วยกันนะครับ เมืองธิยาทิราแล้วเราก็จะมาดูจดหมายของพระเยซูที่เขียนไปอย่างผู้เชื่อในเมืองธิยาทิราด้วย นะครับ โอเคเด้งขออภัยนะ จดหมายที่เมืองธิยาทิรานะครับ มีอะไรมีข้อความอะไรบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เรามาดูที่เมืองของเรากันนะวันนี้ครับเมืองธิยาทิราทุกวันนี้นะเป็นเมืองที่ คนอยู่กันแน่นมากเลยนะครับพี่น้องก็เห็นนะครับ แล้วก็ทุกวันนี้ไม่ใช่ชื่อเมืองธิยาทิราแล้วแต่ชื่อเมืองว่าอาคีซานะครับอาคีซามีความหมายแปลว่า ปราสาทสีขาวนะครับปราสาทใหญ่โตมโหฬารสีขาวนะครับผมก็ไม่ทราบว่าปราสาทอันไหนกันแน่นะครับ มาดูกันนะฮะคริสตจักรที่เมืองธิยาทิรา ก็เป็นคริสตจักรที่ถูกเอ่ยในพระธรรม วิวรณ์นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันนะครับระหว่างที่เรารอนะครับ รอการโหลด สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เรามาอ่านในพระธรรมวิวรณ์ด้วยกัน วิวรณ์บทที่2นะครับ พูดถึงเรื่องคริสตจักรที่เมืองธิยาทิรา นะครับ โอเคเรามาดูด้วยกันนะฮะ ขออภัยนะครับนิดนึงพอดีว่ามันเด้งนะมันจะมีการอาการเด้งเล็กน้อย จงเขียนถึงคริสตจักร ทูตสวรรค์แห่งคริสตจักรที่เมืองธิยาทิรานะครับเพราะว่าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั้นทรงมีเนตรดุจเปลวไฟนะครับ และ มีพระบาท ทองเหลืองเงางามตรัสดังนี้ว่าเรารู้จักแนวการกระทำของเจ้า ความรักและการปฏิบัติ ความเชื่อและความเพียรของเจ้าและแนวการกระทำของเจ้าและรู้ว่าการเบื้องปลายของเจ้า นั้นมีมากกว่าดีกว่าเบื้องต้นนะครับหมายถึงว่าในช่วงสุดท้ายนะทำดีมากไว้ มากๆเลยนะครับ แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าบ้างเล็กน้อยนะครับพระเยซูต่อว่าเมืองธิยาทิราอะไรบ้างนะครับ คือเจ้ายอมให้ผู้หญิงที่ชื่อเยเซเบลยกตัวขึ้นเป็นผู้พยากรณ์หญิงหญิงคนนั้นสอนและล่อลวงผู้รับใช้ของเราให้ล่วงประเวณีและให้กิน ของที่บูชาแก่รูปเคารพแล้วนะครับ นะนี่พูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆในเมืองธิยาทิรานะครับ แล้วก็ พระเยซูได้ตรัสไว้ว่าเราได้ให้โอกาสหญิงนั้นกลับใจใหม่จากการล่วงประเวณีแต่นางไม่กลับใจเลยดูเถิดเราจะทิ้งหญิงคนนั้นไว้บนเตียงและคนทั้งหลายที่ล่วงประเวณีกับนางนั้นเราจะทิ้งไว้ให้เผชิญกับความระทมทุกข์เว้นแต่คนเหล่านั้นจะกลับใจใหม่จากการกระทำของเขานะครับ เราจะประหารลูกของผู้หญิงคนนั้นให้ตายนะครับและคริสตจักรทั้งหลายจะรู้ว่าเราเป็นผู้วินิจฉัยจิตใจ และเราจะทำให้สิ่งตอบแทนแก่เจ้าทุกคนนะพระเยซูจะประทานสิ่งตอบแทนให้กับคนทั้งหลายที่ทำพระราชกิจของพระเจ้าอย่างเหมาะสมนะครับ นี่คือข้อความที่พระเยซูพูดนะสำหรับเจ้าทุกคนที่เหลือที่เมืองธิยาทิรา ผู้ที่ไม่ถือคำสอนนี้และไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าความล้ำลึกของซาตานนั้นเราจะขอบอกว่าเราจะไม่มอบภาระอื่นแก่เจ้า นะครับ สิ่งที่เจ้ามีอยู่นั้นจงยึดไว้หมายถึงว่าไม่พระเยซูไม่ให้งานอะไรอื่นนอกจากยึดมั่นเอาไว้นะครับ และ ผู้ที่มีชัยชนะจะได้ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูนะครับ ได้ครอบครองด้วยคทาเหล็กนะ พระเยซูจะมอบ ดวงดาวประจำรุ่งให้นะครับ ผู้มีหูก็จงฟังสิ่งที่พระวิญญาณตรัสนะครับโอเคเรามาดูนะภาพเมืองธิยาทิรานะครับ เมืองธิยาทิราเป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นโดยคนคนนี้ฮะ เซเลคัสนะครับ เซลูคัสเนี่ยเป็น แม่ทัพ เอก ของกษัตริย์อเล็กซานเดอร์มหาราช นะครับได้สร้างเมืองธิยาทิราขึ้นเมืองธิยาทิราเป็นเมือง ที่เป็น ศูนย์กลางของกองพันทหารในสมัยอาณาจักรกรีกของอเล็กซานเดอร์มหาราช นะครับ คนที่ชื่อเซลิคัสเนี่ย สร้างเมืองขึ้น แล้วก็เมืองนี้เนี่ยฮะเป็นเมืองที่มี ความโด่งดัง เรื่องงานทอผ้าเรื่องสิ่งทอทั้งหลายเป็น เมืองแร่ธาตุ ที่ใช้ชุบ สิ่งทอนะหมายถึงว่าชุบสีนะมีแร่ธาตุที่ใช้ ทำสิ่งทอเนี่ย เป็นผ้าเนื้อดี ในช่วงประวัติศาสตร์ที่ ในยุคโบราณนะครับพี่น้องจำชาวลิเดียได้ไหมครับนางลิเดีย ที่อยู่เมืองธิยาทิรานะครับเขาเป็นคนขายผ้าอยู่ในพระธรรมกิจการจำได้ไหมครับธรรมกิจการบทที่16เนี่ยพูดถึงนางลิเดียลิเดียก็มาจากเมืองธิยาทิราด้วย นางลิเดียเป็นผู้เชื่อคนแรก นะครับ ในทวีปยุโรปที่มาเชื่อในพระเยซู นะครับ โอเคเรามาดูด้วยกันนะเมืองธิยาทิรา ดูภาพ เมืองนะครับ เมืองนี้มีซากปรักหักพัง ของอารยธรรมโบราณในสมัยกรีกเลยนะมันเป็นสิ่งที่โบราณมากนะครับ แล้วก็มี สิ่งที่เรียกว่า theater ในสมัยโบราณนะเหมือนกับว่า ให้คนมานั่ง นะมีคนมานั่งดูการแสดงดูมหรสพ นะก็เหมือนกับสิ่งที่ ในเมืองต่างๆนะเอเฟซัสก็มีนะ เปอร์กามัมก็มีจำได้ไหมครับพี่น้อง มีไว้สำหรับแสดงเป็นเหมือนกับหอประชุมประจำเมืองก็ว่าได้นะครับ โอเค แล้วเรามาดูภาพเมืองธิยาทิรากันนะ นี่คือ ศูนย์กลางของเมืองนะครับทุกวันนี้เป็นเมืองที่เจริญไปแล้ว นะครับเจริญมากเห็นไหมครับ อยู่ในประเทศตุรกีนะ เราดูไปรอบๆนะครับ ซากปรักหักพังเนี่ยมีไม่มากเท่ากับเมืองอื่นๆนะครับ ถ้าเมืองเอเฟซัสนี่พี่น้องก็ทราบนะว่ามีซากปรักหักพังค่อนข้างเยอะ มีประวัติ เรื่องที่สถานที่ที่สำคัญ เยอะนะครับแต่นี่ก็เป็น คล้ายๆกับพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กที่ทำให้เห็นว่าเมืองนี้เป็นเมือง ที่มีช่างตีเหล็ก เป็นเมืองที่ มีช่างตีทองสำริดทองแดงนะครับ อยู่ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะพี่น้องเห็นไหมครับมีการทอผ้า มีสิ่งทอไม่ว่าจะเป็นเสื่อ ในยุคโบราณนะครับ เนี่ยก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นว่าคนสมัยก่อนในเมืองนี้ มีสมาคมนะเขามีสมาคมช่างนะครับเป็นช่างเหล็กเอ่ย ช่างทองสำริด สมาคมสิ่งทอนักทอผ้านะครับก็อยู่นะครับเรามาดูตรงกลางเมืองนะ พี่น้องเห็นไหมครับว่านี่คือซากอารยธรรมของ สมาคม ช่างตีเหล็ก นะครับสมาคม ทั้งหลายเนี่ย อยู่ในเมืองนี้นะครับ พี่น้องฮะ สมาคมทั้งหลายเนี่ยจะบูชาเทพเจ้าที่ชื่อว่าอพอลโล นะครับดังนั้นว่าเทพเจ้าที่ชื่อว่าอพอลโลเนี่ยคนในเมืองธิยาทิราจะเรียกเทพอพอลโลนี้ว่าบุตรของพระเจ้า Son of God เหมือนกันและพี่น้องดูนะครับ ดูสิ่งที่ เขียนไว้ในพระธรรมวิวรณ์นะพระเยซูเรียกพระองค์เองว่าพระองค์เป็นบุตรของพระเจ้าจำได้ไหมครับ เนี่ยในข้อที่1พระองค์ผู้ซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้าเนี่ยครับ พระองค์กำลังทวงสิทธิ์คืนว่าธิยาทิราเอ๋ยเราคือบุตรของพระเจ้าอย่างแท้จริงไม่ใช่อพอลโล นะครับและดูพระเยซูพูดนะมีพระบาทดุจดั่งทองเหลืองนะครับเห็นไหมฮะพระองค์พูดเพราะว่าพระองค์รู้ว่าเมืองนี้เป็นเมืองของช่างทองเหลือง นะพระองค์เข้าใจสภาพของเมืองนี้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูพูดไว้เนี่ย พระองค์พยากรณ์และมีพูดถึงเรื่องหญิงที่ชื่อว่าเยเซเบลด้วยนะฮะจริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้นะครับ มีชีวิตอยู่จริงๆนะในช่วงคริสตจักรยุคแรกแล้วเขาก็เป็นคนที่ล่อลวงให้คนเนี่ยบอกว่าเอ้ยไปนมัสการอพอลโลเถอะ ไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเจ้าเนี่ยจะได้ไม่ตกงานคนที่ไม่นมัสการอพอลโลจะตกงานใช่ไหม เขาจะไล่ออกจากสมาคมช่างของช่างตีเหล็กช่างทองช่าง อะไรทั้งหลายเนี่ยจะมีการไล่ออกแต่หญิงที่ชื่อว่าเยเซเบลหรือว่าคนที่มีวิญญาณของเยเซเบลเนี่ย เขาครอบงำคริสตจักรในเมืองธิยาทิราและบอกว่าให้ผู้คนไปนมัสการอพอลโลไม่เป็นไรนะครับนี่คือสิ่งที่พระเยซูเตือน แล้วพระเยซูบอกว่าการที่บอกให้ผู้เชื่อของพระเจ้าไปนมัสการพระอื่นเนี่ยเป็นการที่ บอกให้คนของพระเจ้าไปล่วงประเวณีผิดประเวณีฝ่ายวิญญาณไม่ใช่แค่ผิดประเวณีฝ่ายวิญญาณอย่างเดียวนะการบูชาอพอลโลเนี่ย ต้องล่วงประเวณีกันจริงๆนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเยซูเตือนไว้ว่าคริสตจักรที่เมืองธิยาทิราเจ้าไม่ควรจะฟังหญิงคนนี้ที่เป็นผู้พยากรณ์เท็จ นึกออกไหมครับ นะนี่คือสิ่งที่พระเยซูได้เตือนไว้นะครับ แล้วก็ พระองค์บอกว่าพระองค์จะให้ คนของพระองค์เนี่ยได้ รับ ได้รับดวงดาว ประจำรุ่งเมื่อเขาทั้งหลายยึดถือคำพยานของพระเยซู นะคนในเมืองธิยาทิราครับต้องยอมตกงาน เพื่อจะยึดมั่นคำพยานของพระเยซู พี่น้องครับถ้าเป็นเรา เราจะยอมตกงานไหมครับ ถ้าที่ทำงานของเรา บอกว่าให้ปฏิเสธพระเยซูซะ แล้วเจ้าจะได้อยู่ในสมาคมช่างอีกต่อไป นะครับนี่คือสิ่งที่ ผู้เชื่อในเมืองธิยาทิรา ได้เจอ นะครับและก็เป็นสิ่งที่ย้ำเตือนหัวใจของเราว่า ไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าการที่เราเองมีชีวิตนิรันดร์กับพระเยซูพระเยซูจึงบอกว่า ผู้ที่อดทนจนถึงที่สุดผู้นั้นจะรอดและได้ครอบครองร่วมกันกับพระเยซูได้ถือ คทาเหล็กครอบครองบรรดาประชาชาติร่วมกันกับพระบุตรของพระเจ้าตัวจริงเสียงจริง